เอ่อเป็นเรื่องต่อมาคือเรื่อง Persona ครับ Persona คืออะไร Persona คือตัวละคร ผมเร็วไหมไม่เร็วนะ ตัวละครที่เราสร้างขึ้น เพื่อเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ใช้ เรามีผู้ใช้กลุ่มหนึ่งอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เราสร้าง Persona ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวละครเพื่อแทนกลุ่มนี้ ถ้ามีกลุ่มอาจจะมีกลุ่มใช้หลายกลุ่มได้ แต่ว่าเราก็ต้องมีตัวละครสำหรับกลุ่มนั้นๆด้วยนะครับ เพื่อตอบคำถามว่าเราออกแบบระบบนี้เพื่อใคร อันนี้ผมผมมาคำว่าตัวละครไว้เด่นหน่อยเพราะว่าอะไร เพราะว่า Persona เนี่ยไม่ใช่กลุ่มคนนะ Persona เป็นตัวละครหนึ่งตัว คำว่าตัวละครคืออะไร คือมีหน้ามีตา มีชื่อ มีนิสัย มีประวัติ มี ชีวประวัติ มีสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบ อันเนี้ยคือ Persona นะครับ ตัวอย่าง Persona อันนี้เป็นสามอันนะ ไม่ได้ไม่ได้ให้อ่านให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ก็คือว่า มันก็จัดเรียงได้หลายรูปแบบเนาะ อาจจะเป็นแบบว่าเป็น bullet point บอกว่าเขาอันนี้เขาเขียนว่า บอกว่าใช้ปกติใช้เว็บทำอะไร อันนี้ชื่อคนนี้ชื่อบิวหน้าตาอย่างนี้นะ อายุเท่าไหร่ แต่งงานแล้ว อย่างคนนี้ชื่อลิลลี่ มีนิสัย อ่านไม่ออก <laughs> มีเป้าหมายในการใช้ ระบบที่เรากำลังจะสร้างขึ้นนี้ยังไง หรือว่ามีปัญหาอะไรยังไง หรือว่าอาจจะเขียนมาในเชิงแบบเป็นคำบรรยาย บทเป็นบทความหรืออะไรเห็นว่ามันก็คือสิ่งนี้แหละ แต่ว่ามาแปลงให้มันเป็น นิทานของคนคนนั้น จะเห็นว่ามีอะไรบ้าง มีรูปคน มีชื่อ ทุกคนมีชื่อมีหน้า เป็นชื่อจริง ไม่ใช่แบบตัวละครเล่นๆไม่ได้เอารูปดาราที่ทุกคนรู้จักมา แต่ว่าเอารูปคนที่เป็นคนที่เราจะพบปะได้จริงในชีวิตประจำวัน แล้วก็เป็นผู้ใช้ มีโอกาสที่จะเป็นผู้ใช้เราใช่ไหมครับ อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ย persona เนี่ยมันเป็นตัวแทน เป็นสิ่งที่เราใช้เป็นตัวแทนของผู้ใช้เนาะ เพื่ออะไร เพื่อตัดปัญหา การที่ดีไซเนอร์เนี่ยออกแบบให้ตัวเองใช้ เช่น ดีไซเนอร์ชอบฟอนต์นี้ ดีไซเนอร์ชอบสีนี้ นึกออกปะมันก็จะมีความความเป็น เรียกว่าเอกลักษณ์ของดีไซเนอร์คนนั้นลงไป แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยบางทีสิ่งนั้นน่ะมันไม่ได้เหมาะกับ กลุ่มคนที่จะใช้งานเราเลย เวลาเราออกแบบให้ใครใช้ถามว่าออกแบบให้ใครใช้ คุณดูจาก persona คุณออกแบบฟีเจอร์นี้มา คุณถามว่าจะมีคนใช้ไหม คุณก็ต้องมาดูว่า persona คุณนะ จะใช้ฟีเจอร์นี้ไหมนะครับ แล้วก็ตัดปัญหาในการออกแบบเผื่อคนที่ไม่ใช่ผู้ใช้ด้วย เช่นอะไร Facebook Facebook เนี่ยคิดว่า persona หลักของของคนเลยเนี่ยของคนใช้ทั่วไปผู้ใช้ทั่วไปคิดว่าเป็นใครครับ มีใคร เดาได้ไหม มีใคร
นักศึกษา
นักศึกษาครับอ่าเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราลองเข้าไปใน Facebook นะ แล้วลองเข้าหน้า about นะ แล้วลองเราลอง map ดูว่าหน้า about เนี่ยหน้า about หน้าเกี่ยวกับ ในในในชื่อคนเนาะ เช่น เช่นถ้าทุกคนเข้ามาใน Facebook ผมแล้วกดปุ่มเกี่ยวกับมันก็จะมี list อะไรบ้างครับ มีมันมันจะบอกอะไรบ้าง ถ้าสมมติว่าผมเปิดให้ดูทุกอย่าง
โรงเรียน จบอะไร
ไม่ได้ยินฮัลโหล มีอะไรบ้างครับ
การศึกษา
การศึกษา
ประวัติ
ชื่อ ประวัติทำงาน มีอะไรอายุอ่ามีอะไรอีก วันเดือนปีเกิด ความสัมพันธ์อ่า interest คิดว่า คนอายุ แปดสิบ จะสนใจไหมครับว่าผม ถ้าผมอายุ แปดสิบ กับเพื่อนอายุ แปดสิบ จะสนมีการสนไหมว่าเขาโสดหรือเปล่า หรือว่าเขาจบเรียนจบที่ไหน ไม่ใช่ใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันเป็นโฟกัสของกลุ่ม persona เนี่ยเขาอาจจะเป็นนักศึกษาหรือว่าคนเพิ่งเริ่มทำงานเป็นเป็น young adult เนาะก็คือเป็นโฟกัสของกลุ่มถามว่ามัน คนคนอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ย ไม่ให้ใช้ใช่ไหม ก็ไม่ใช่ก็ใช้ได้ คุณอาจจะไม่ตรง persona หลักของ Facebook แต่ว่าคุณก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าเวลาเราออกแบบเราออกแบบเพื่อ persona หลักของเรา แล้ว หวังว่าอาจจะมีคนนอก persona มาใช้ด้วย ก็ได้ แต่เราไม่ได้ปรับเพื่อเพื่อคนกลุ่มนั้น Facebook ไม่มีไม่มีการไม่มีปุ่มปรับฟอนต์ในเว็บถูกไหมว่าให้ฟอนต์มันใหญ่ฟอนต์มันเล็กสำหรับคนที่อ่านสายตาไม่ค่อยดีอ่านเพราะอะไรเพราะว่าโฟกัสมันก็ยังเป็นกลุ่มนักศึกษาที่ที่ไม่ที่ ปัญหาสายตาจะไม่เยอะใช่ไหมครับ อ่าคราวนี้สิ่งที่ Persona มีอ่ะคืออย่างที่บอกไปแล้ว คือมันเป็นข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงมาก แล้วก็มันสร้างมาจากข้อมูลที่ได้จากการทำไป research พวกนี้เนี่ยในการ discover เนี่ยไปสัมภาษณ์คนไปทำ diary study เนี่ยหรือว่าไปทำ stakeholder interview ก็คือไปสัมภาษณ์คนที่เกี่ยวข้อง อาจจะไม่ใช่ผู้ใช้จริง แต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับระบบนั้นเนี่ยไปเก็บข้อมูลมา แล้วก็มาสร้างเป็นตัวละครของเรา นะครับ แต่เนื่องจากวันนี้เราไม่มีเวลาที่จะออกไปเก็บข้างนอกเราจะมาทำแบบเวอร์ชัน เรียกว่า proto persona คือ persona ที่เราพูดง่ายๆคือเราเดา educate guess ก็คือเดาแบบมีหลักการขึ้นมาว่าคิดว่าคนกลุ่มนี้แหละจะมาเป็นผู้ใช้ของเรา ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำแต่ว่า พักไว้ก่อน